สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ Farthest Frontier ซีซั่นที่ 2 ค่ะ 2 EP ที่ 15 นะคะทุกคน ตอนนี้ประชากรของเราอยู่ที่ 365 ยังไม่ 405 อัปเดตอีกทีก็คือ ยังขาดอีกเยอะเลยนะคะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เข้าสู่ปีที่ 89 ใกล้จะ 90 แล้วนะคะ ทุกอย่างเป็นไปโดยราบรื่นไม่นะคะ ก็เหมือนเจอโจรบุกทีละ 50 นะคะ แต่จะมาทุก 2-3 ปีนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจขยายป้อมฮะ แล้วก็มีบารักก็คือไอเนี่ยเรียกว่าไงอ่ะ ที่ผลิตทหารอะ3 จุดฮะ ที่เคยน่าจะแจ้งไป EP ที่แล้วนะคะ แต่ว่ามีป้อมฮะ เป็น Watch Tower นะคะ ทุกมุมเลยตอนเนี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าเขากว่าเขาจะตีกำแพงค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ ก็เลยสร้างอันนี้ไว้ก่อนดีกว่า ขอบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือสำคัญฮะ นี่ฮะ อัปเดต 90 ส่วนอัตราผู้เสียชีวิตนะคะ ก็มีตลอดแหละ ตอนที่โจรมาบุก อ๋อ 50 ตายไป 13 คนนะ คิดดูดิ เดี๋ยว 380 มันจะสร้างเพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกไว้ เดี๋ยวขอเคลียร์กันหนูก่อน ดูสิโคตรจะเยอะ เดี๋ยวนะ ทุกปีฮะ ตอนนี้มีพ่อค้ามาคนเดียวนะ เท่าที่เห็นนะ เหตุไปแล้วเรียบร้อยฮะ ไป ส่วนอื่นๆก็ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะพยายามไม่ให้ประชากรตายฮะ อาหารต้องพร้อมนิดนึง ค่อนข้างร่อยหรอละ เพราะว่าคนยิ่งเพิ่มขึ้นเราต้องหาวิธีนะคะ เพื่อจะมีอาหารเยอะขึ้น แต่ก็ถ้ามันฉุกละหุกจริงๆหนูจะฆ่าวัวทุกตัว <laughs> ฆ่าวัวตัวหนึ่งได้ประมาณ 300 กว่านะคะ ฆ่าทุกตัวเลยฮะ หยอกหยอกหยอกล้อเล่น ไปกันนั่นนะคะ เดี๋ยวนะ ก็ไม่มีอะไรนะสำหรับพ่อค้าอาหรับนะ น่าจะมีแค่นี้แหละ ที่เหลือเขาก็อันนี้เพิ่ม cannery ยุ้งข้าว granary ไม่ใช่ cannery โทษทีค่ะ granary นะคะ เนี่ยเพิ่มเข้ามา แล้วก็อัปเกรดไอ้ festival pole นะคะ Festival pole เนี่ย มีหลายจุดเหมือนกัน แล้วก็อัพเป็น level 2 ฮะ ส่วน garden trail เหมือนก็อยากดูเหมือนกันว่าถ้าอัพแล้วมันจะเป็นยังไงนะ อยากรู้ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเอาไว้ไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวเอาไว้อิดเหลือ เดี๋ยวค่อยมาทำนะ ตอนนี้คือยัง แล้วก็ยังขาดคนอยู่อะตอนเนี้ย ดูดิ 38เหรอ ต้องการเท่าไหร่วะ 39อ่ะ ปรับเลย ไปยัง ไม่ไปวะ ดูจะพอไหม โอเคเดี๋ยวคงพอ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปี 95 กันนะคะ เอ้ย ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้มาก่อน พอดีมันเกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เลยเอามาให้ดูก่อนนะคะ นี่ ทุกคนก็ทำการไปเรื่อยๆแหละ ผ่านไป 5 ปี 10 ปีก็ยังเหมือนเดิม ตรงนี้มันก็ไม่เคยเท่าเหมือนเดิมนะคะ ปรับไว้ เผื่อได้ใช้พื้นที่นี้เนาะ ไปฮะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกที เกือบๆ นั่นแหละ อีก 4-5 ปีละฮะ ดูสิ หรือไม่ก็ถ้าครบ 400 คนก็จะมาก่อน ไปฮะ 192 คนแล้วนะคะ ในปีที่ 92 ฮะ ยังขาดอีก 8 คนเราถึง จะอัปเกรดได้ทุกคน ตอนนี้ ฟู้ดต้องมากกว่านี้นะคะ อาหารนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจัดการได้ ตอนนี้เรากำลังขยาย แหล่งล่าสัตว์แล้วก็ใดๆเพิ่มอีกนะคะ ฆ่าวัวเพิ่มไปอีกนะคะ ประมาณนี้ นี่ส่วนอันนี้ เดี๋ยวเพิ่มการตกปลาอีกนะคะ เพิ่มไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่า คนคือแบบ อยู่กันเยอะเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวว่าไหนดี เดี๋ยว โชว์ให้ดูเลย เราไม่ได้จะฟิชนะตรงนี้นะ เราจะเอาวางไว้เฉยๆนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะยื่น วงกลมไปข้าง เอ้ย อันคืออะไร อ๋อ ไม่ใช่ ตกใจเลย นึกว่าเป็นพวก predator พวกหมาป่าอะไรเงี้ยนะคะ อันตราย เนี่ยค่ะ ขยายมาถึงตรงนี้เลย ดู ก็จะอันตรายนึง แต่ก็อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ อุ๊ย ไม่ใช่ นี่ฮะ วงกลมตรงนี้นะ ไปเก็บถั่วน่ะ เห็นป่ะ ตรงนั้นนะคะ เก็บมีถั่วแล้วก็เห็ดนะคะ เอาหมดเลย แต่ว่าไม่ยักษ์ก็มี รูทนะคะ medicine root ก็คือโสมอีกแล้วนะคะ ไม่มี ก็เดี๋ยวมาอีกทีตอนที่ใกล้ๆแล้ว400ทุกคนตื่นเต้นมันตื่นเต้นฉันเล่นมาตั้งนาน มาแล้วฮะใกล้จะได้อัพเป็น tier 4กันแล้ว ลุ้นฮะ ไม่นานนะคะ ถ้าสมมติมันเร็วอย่างเงี้ยเนี่ย มันเกินคาด มันเหมือนกับ ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุข แล้วก็อาหารถึง ความคิดเหมียวนะ แล้วก็ทุกอย่างมันแบบว่าปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวกลับมาตอนที่ 400 เนาะ เดี๋ยวอันนี้ขึ้นไป 500 ดีกว่า หมายถึงประชากร 400 399 ฮะ <laughs> คือตื่นเต้นมาก รอเมื่อไหร่จะครบ 400 นะคะ แล้วก็จะได้อัปเกรดนะคะ รอลุ้นอยู่ ที่เรามีแจมเยอะมากนะคะ เดี๋ยว มา 50 รอลุ้นนะคะ คนที่ 400 หรือว่าจะลดลงไปอีก มาดูกัน เฮ้ย ยังไง ยังไงทุกคน Celestial Upgrade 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 เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ รอมานานมากเธอ 50 ปีได้ ฉันจะ100 ปีเหรอในหมู่บ้านแห่งนี้ อ๋อ มีหนู มีหนู โอเค โอเค ดูซิว่าอัพ หนูยังไม่เคยเล่นถึงตรงนี้นะ จริงๆ อันนี้ครั้งแรกตั้งแต่มีเกมมา ดูว่าจะเป็นยังไง ทุกคนออกมาทำงานแล้วหรือเปล่า เดินกันพลุกพล่านจ้ะ มา อย่างที่บอกมันจะมีช่วงอยู่เดือนหนึ่งนะคะ ที่เขาไม่ออกมากันมาเลย น่าจะแบบหนาวจัดๆ ฉะนั้นต้องเตรียมอาหารแล้วตุนอะไรไว้ให้เขานะ คนยิ่งเยอะเดี๋ยวมันต้องเตรียมอาหารเยอะยิ่งขึ้นนะคะ ของเยอะจริงๆ No milk dairy ไข่ไม่พอ รอลุ้นเลยฮะ เนี่ย นั่งจ้องเลย นี่เยอะเกิน เดี๋ยวเราไปดูน้องวัวก่อน 8 ค่ะ ไปสักหนึ่ง ปีที่ 95 แล้วฮะ โหกว่าจะได้อัพคือปีที่ 95 นะคะ ยาวนานเหลือเกินนะ ถัวเฉลี่ย ก็ดูแล้วกันใครเล่นหรือว่าถ้าไม่เล่นอีกรอบมันก็จะสังเกตดูว่าถ้าเราจะได้อัพเนี่ย มันอยู่ในช่วงปีไหนนะคะ เฮ้ย ใครเป็นไรอ่ะ ใครหกล้ม โอเคเริ่มเอาของมาเติมกันนะคะ คนสร้าง6คน builder 6คนฮะ เดี๋ยวเช็คตรงนี้กัน เขาดักหนูกันช้าเหมือนกันเนี่ย มีคนเกิดใหม่ฮะ เด็กเกิดใหม่ Grow up อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะอัพแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองอัพดู เดี๋ยวเราอัพตรงนี้ก่อน เร็วเธออยากเห็น เฮ้ย flag อัพ flag เอ้ย ทุกคน สวยงาม สวยงามจัดเลย เธอมันคือสวยแท้ มันคือสวย เธอ <laughs> มันสวยจริงๆอ่ะเราต้องมีอะไรอ่ะ มีกิล มี library โอ้ ฉันจะไปไว้ไหนวันนี้อ่ะ library library ต้องไปที่จุดศูนย์กลางหรือเปล่า ก็คือใดๆ ก็คือใดๆ มันบวกเยอะมากเลยอะ แต่ว่าเราต้องย้ายนะ ดูดิ ย้ายจากไหนไปไหน ก็คือตรงนี้แล้วกัน ไม่ละคือมันต้องอยู่ใจกลางอะ เออ เธอดูแล้วกัน Temple อัพด้วยฮะ โอ้ยพอขาก่อน อุ้ยมันต้องอัพเยอะเลยนะ ชีวิต ขายอะไรไหม ไม่มี เอาไว้ก่อนนะ กำลังยุ่งอยู่นะจ๊ะ มาดู housing หน่อย storage อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ copper เราบิวไปแล้ว tier 3 food ก็จะเป็น อันนี้มีแล้ว tier 3 อ้า เธอ รีสอร์ท เธอ อันนี้คือสิ่งที่หนูอยากรู้ที่สุดเลยฮะ น่าจะ infinity ยังไง คือใดๆคือยังไม่ได้ ยังทำไม่ได้ ต้องปรับพื้นที่ยาวๆ เอาสิ เอาทองกลับมาให้ดิฉันอะ ตรงนี้ด้วยเช่นกัน อันนี้ ปรับฮะ ส่วนใดๆเหรอ น่าจะหมด น่าจะสุดที่นี่แล้วหรือเปล่านะคะทุกคน มันไม่มี tier 5แล้วนะคะ ที่เหลือก็ชิลละฮะ ต่อจากนี้ก็คือชิลมากๆเลย ก็จนกว่าเกมจะอัปเดตให้มันไปยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่า เอ้ย เอ้ย อัปเกรดยังไงวะ น่าสนใจ นี่ก็อัพ นี่ก็อัพ อัพ อ๋อ มันจะได้สร้างอาวุธได้นะคะทุกคน เรารู้ละ นี่ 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 นี่ก็อัพ อะ เป็นอย่างนั้นไป เอาล่ะทุกคน <laughs> สุดยอดค่ะ สุดยอด เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าพออัปเกรดแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ เรื่อยๆ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับ ส่วนตัวเหมียวคิดว่ามันน่าเกมน่าจะคือแบบ อันนี้อาจจะเป็น EP สุดท้าย คือถ้าทุกคนเห็นมี EP ต่อไปก็ทุกคนก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่เหมียวว่านี่คือ ที่สุดละของเกมนะคะ ที่สุดละของเกมจริงๆ การอัปเกรด คือโจทย์มันคือ final ละ มันไม่มีอัพต่อละฮะ จริง คือมัน final ละ อุ้ย นี่ไง มันจะกลายเป็นอะไร เป็น manual build site อ๋อ ก็คือบ้านก็จะมีแบบอลังการยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันใน EP ต่อไปดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงหรือเปล่า อุ้ยน่าสนใจมาก นะฮะ ตามไปดูกันค่ะทุกคน ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ขอลาเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการตามรับชมนะคะ MieoGaming และ Farthest Frontier ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย